สวัสดีทุกคนนะครับและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสปอยการ์ตูน Family Guy ในซีซั่นที่ หนึ่ง ตอนที่ สอง ครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลย เปิดตอนมาด้วยการที่โลอิสนะครับพยายามจะป้อนบรอกโคลีให้กับสตูวี่แต่เจ้าหนูน้อยคนนี้นะครับก็ไม่มีท่าทีจะกินเลยสักนิดจนทางของโลอิสนะครับต้องได้แกล้งพูดไปว่าไม่กินแล้วก็ได้ แล้วฉวยโอกาสที่สตูวี่ตายใจครับยัดบรอกโคลีเข้าปากไปจนเจ้าหนูน้อยคนนี้นะครับก็ได้สบถคำหยาบชุดใหญ่ออกมา พร้อมกับแผนการครั้งใหม่ครับนั่นก็คือการทำลายบรอกโคลีทิ้งไปให้หมดซะ
The broccoli must die.
จากนั้นนะครับฉากก็จะตัดมาทางด้านเม็กที่ได้มาขอกับโลอิสว่าช่วยสอนหนูขับรถหน่อย แต่บังเอิญนะครับว่าวันนี้ทางของโลอิสเองก็ดันมีนัดสอนเปียโนอยู่พอดีครับจึงทำให้เธอบอกกับลูกว่าให้ไปเรียนกับพ่ออย่างปีเตอร์แทนนะปีเตอร์นะครับก็บอกไปว่าพ่อรักลูกนะ แต่หนังเรื่อง Star Trek เรื่องโปรดของพ่อนั้นต้องมาก่อนทางนี้นะครับก็ได้พูดช่วยไปว่าปีเตอร์พอเลิกงานทีไรก็แต่นั่งอยู่หน้าจอทีวี เขาควรหาเวลาพักและออกไปทำกิจกรรมอื่นๆบ้างเช่นใช้เวลากับลูกๆ หรือกับครอบครัว และเม็กเองนะครับก็ได้ขอร้องเพิ่มอีกว่าพ่อช่วยสอนหนูหน่อยเถอะเพราะพรุ่งนี้หนูจะมีสอบใบขับขี่แล้ว และถึงขั้นที่ไบรอันนะครับได้พูดช่วยอีกทีนึงด้วยการจี้ใจดำของปีเตอร์ไปว่าเม็กควรจะไปหาเรียนกับครูที่ขับรถเก่งๆไม่ใช่มาเรียนขับกับปีเตอร์จนเจ้าปีเตอร์นะครับก็ได้สอนขึ้นทันทีว่าตัวเขานั้นน่ะขับรถเก่งจะตายไป
Meg, don't believe what they're saying. I always keep my eyes on the road. I don't miss a thing.
ในบทเรียนแรกนะครับที่ปีเตอร์ได้สอนให้กับเมกนั้น เขาได้บอกกับลูกสาวว่าลูกควรจะต้องระวังรถคนอื่นอยู่เสมอนะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับที่ลูกได้สบตากับรถคนข้างๆ เวลาที่จอดอยู่ไฟแดง นั่นเป็นหนังสัญญาณท้าแข่งความเร็ว และพอพูดจบครับเมกและผู้ชายที่ขี่มาคนนี้ก็ได้เร่งเครื่องแข่งกัน และผลก็คือเมกชนะครับและเกือบจะเอาตัวไม่รอดแน่ และปีเตอร์ก็ได้บอกปิดท้ายไปด้วยว่าลูกทำได้ดีแล้ว แต่ลืมทำอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ การลืมชูนิ้วกลางใส่ จากนั้นนะครับทั้งคู่ก็ได้กลับมาที่บ้านโลอิสก็ได้ถามขึ้นมาว่าทำไมพากันกลับมาเร็วจัง ปีเตอร์ก็ได้บอกไปครับว่าด้วยความที่วันนี้เป็นการเรียนขับรถครั้งแรกของลูกด้วย เขาเลยไม่อยากที่จะป้อนข้อมูลให้ลูกมากเกินไป อีกอย่างหนึ่งหนังก็ใกล้จะเริ่มฉายแล้วด้วยแหมติดทีวีอีกแล้วเนี่ย ส่วนทางด้านหนุ่มน้อยสตูวี่ของเราที่ต้นเรื่องก็ได้มีการสร้างศัตรูกับบรอกโคลีไว้นั้น ตอนนี้เจ้าตัวนะครับก็ได้คิดแผนการที่จะทำลายผักสีเขียวอันนี้ให้หมดโดยการจะสร้างเครื่องควบคุมสภาพอากาศนั่นเองครับ
All I need to do is build a machine to control the global environment.
และแล้วก็ถึงวันที่ตัวของเม็กต้องทำการสอบใบขับขี่ ในระหว่างสอบครับ รถก็ติดไฟแดงพอดีทางด้านรถตำรวจก็ดันมาจอดอยู่ข้างๆรถของเม็กซะด้วยทำให้เธอนั้นนะครับดันไปนึกเอาบทเรียนที่ปีเตอร์สอนมา ว่าเวลาที่จอดรถอยู่ และเกิดสบตากับรถคันข้างๆครับมันหมายถึงการท้าแข่งครับ และนั่นจึงทำให้เม็กนะครับเหยียบมิดไมล์จนถูกตำรวจเรียกจอดและทำให้การสอบใบขับขี่ครั้งแรกของเธอนั้น จบลงด้วยความผิดหวัง เมื่อเม็กได้บ่นให้กับพ่อฟังว่าชีวิตของเธอคงจบเห่แล้ว และเธอก็คงจะกลายเป็นคนที่ล้มเหลวที่สุดในโลก และทางปีเตอร์เองนะครับก็ปลอบลูกสาวไปเนาะว่าพ่อเองก็เคยผิดหวังแบบนี้อยู่เหมือนกัน แต่ชีวิตคนเรามันก็เป็นแบบนี้แหละ มีขึ้นมันก็ต้องมีลง
It's a girl. Can, can you Can you check again?
แต่ในระหว่างที่ขับรถครับเจ้าปีเตอร์มันทำให้มองทางทำให้รถเสียหลักไปชนเข้ากับจานดาวเทียมทำให้สัญญาณทีวีของคนทั้งเมืองนะครับเกิดดับในทันทีปีเตอร์ได้โดนคนทั้งเมืองรุมหมายหัวเอาไว้ครับก็ไม่รู้จะโยนความผิดไปให้กับใครเพราะพอเขาโยนความผิดไปให้กับเจ้าบิ๊กฟุตมันก็ดันไม่มีอะไรที่เปลี่ยนไปเลยนะเพราะงั้นเจ้าตัวนะครับจึงเลือกที่จะโยนความผิดของสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้น ว่าเป็นฝีมือของเมกลูกสาวของเขานั่นเองครับและก็ยังได้พูดให้คนในเมืองฟังอีกต่อว่า ตอนนี้เนี่ยเขากำลังสอนลูกขับรถและแน่นอนว่าคนเราก็ต้องมีครั้งแรก และครั้งแรกบางครั้งมันก็อาจจะมีความผิดพลาดได้เสมอเพราะอย่างนั้นนะครับทุกคนก็ช่วยให้โอกาสลูกสาวของเขาบ้างสิ
Why should we? Well, she... She got her arm shot off in Vietnam.
พอขึ้นมาบนรถครับเมกก็บอกว่าเธอรู้สึกผิดหวังมาก ที่พ่อดันมาโยนความผิดให้กับลูกสาวของตัวเองแบบนี้เพราะงั้นนะครับปีเตอร์จึงบอกไปว่าพ่อรู้แล้วว่าสิ่งที่พ่อทำน่ะมันผิดเพราะอย่างนั้นแล้วนะครับเพื่อไม่ให้ลูกเสียใจพ่อจะซื้อรถเปิดประทุนให้ตอนที่ลูกได้ใบขับขี่แล้วนะ
Uh, you're gonna make some Jewish guy a great wife.
ส่วนทางด้านของนอสดูวีเองนะครับที่กำลังสร้างเครื่องควบคุมสภาพอากาศก็ได้เหลือบไปเห็นเข้ากับจานดาวเทียมที่ลากติดมากับรถของปีเตอร์ จนเจ้าหนูน้อยคนนี้นะครับก็ปิ๊งไอเดียที่จะสร้างสุดยอดเครื่องสัญญาณมรณะ เพื่อกำจัดบรอกโคลีไปให้หมดนั่นเองครับที่บ้านตอนนี้นะครับเมย์ก็ได้บอกกับแม่ไปว่า วันนี้พ่อได้ขับรถชนเข้ากับจานดาวเทียมของเมืองจนมันพังและบอกกับแม่อีกว่า ถ้าหากว่าเมกรับผิดชอบแทน พ่อก็จะซื้อรถเปิดประทุนให้กับเธอ แต่ตอนที่เมกได้ใบขับขี่แล้วนั่นเองโลอิสที่ได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้ถามกับปีเตอร์ไปว่าเขาถึงขั้นติดสินบนลูกตัวเองเลยเหรอปีเตอร์ก็ได้ตอบไปแบบมึนๆครับว่านี่ก็เป็นการแสดงความรักอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่มีความผูกพันต่อกัน จากนั้นนะครับคริสก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่าบ้านเราจะไม่มีทีวีดูเป็นสัปดาห์เลยนะครับเพราะมันมีคนไปทำสัญญาณดาวเทียมพังแต่ปีเตอร์ครับก็บอกไปว่าโอ้ยแค่สัปดาห์เดียวเองนะครอบครัวของพวกเราสามารถอยู่กันได้นะแต่ว่าสุดท้ายครับคำพูดกับการกระทำของปีเตอร์ มันก็สวนทางกันสุดๆ เพราะตอนนี้เจ้าตัวเองก็ทนไม่ไหวครับและได้โทรไปหาเพื่อนบ้านที่ทีวีเป็นปกติ ให้เล่า spoil เหตุการณ์ของหนังที่กำลังฉายตอนนี้ให้ซะงั้น ตัดภาพมาที่โรงเรียนที่เมกเรียนอยู่ครับตอนนี้อาจารย์ประจำชั้นก็ได้บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองตอนนี้ มันเป็นฝีมือของเมกซึ่งเมกเองที่กำลังอยากจะพูดปฏิเสธไปนะครับก็ดันนึกขึ้นได้กับคำพูดของพ่อว่า ถ้าเธอยอมรับผิดแทนเธอจะได้รถที่เปิดประทุนได้ เพราะงั้นในตอนสุดท้ายนะครับเมกเองก็ได้จำใจยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขับรถชนสัญญาณดาวเทียมและโดนคนในห้องบูลลี่ไปในที่สุดครับ
Okay, I did it.
ส่วนทางด้านเจ้าตัวแสบปีเตอร์นะครับที่เป็นตัวต้นเรื่องทุกอย่างตอนนี้ก็กำลังลงแดงแบบสุดๆที่ตัวเขาเองนั้นไม่ได้ดูทีวีมาตั้งหนึ่งสัปดาห์แล้วเจ้าตัวนะครับได้เก็บเอาไปฝันเห็นเป็นตัวละครต่างๆ ที่เคยดูผ่านมา และมันก็ได้โลดแล่นในความฝันของเขานะครับในคืนนี้ เป็นผลทำให้ในเช้าวันต่อมาครับตัวของปีเตอร์ก็ได้แปลกไปจากเดิมมากๆโดยเฉพาะที่เขานะครับจะผูกติดกล่องกระดาษที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนจอทีวีตลอดเวลาและทำเหมือนตัวเองนะครับกำลังดูทุกอย่างผ่านจออันนี้ทำให้ทางลิสเองนะครับก็เกิดแอบเป็นห่วงพฤติกรรมของปีเตอร์ครับปีเตอร์ได้ออกมาเดินตามถนนและใช้ชีวิตตามปกติครับแต่พอเห็นอะไรเข้าหน่อยก็จะทำเป็นเหมือนดูผ่านจอทีวีทุกอย่างเลย ตอนนี้ครับทางด้านตัวของโลอิสก็เกิดเป็นห่วงและได้ขับรถออกมาตามหาปีเตอร์พร้อมกับคริสส่วนทางปีเตอร์ครับที่เดินดูโลกไปทั่วผ่านกล่องทีวีอันนี้ก็ได้เห็นเข้ากับเมกลูกสาวตัวเองเมกก็ได้ถามขึ้นนะครับว่าพ่อกำลังมาทำอะไรที่นี่นะและเธอก็ได้ระบายทุกอย่างนะครับให้คนที่อยู่ตรงนี้ได้รู้ความจริงที่ว่าเธอไม่ได้เป็นคนขับรถชนจานดาวเทียมของเมือง แต่มันเป็นฝีมือของพ่อเธอต่างหากและเธอคงจะยอมรับผิดในสิ่งที่ตนทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้เธอนั้นไม่มีเพื่อนเลย พอคำพูดนั้นของเมงนะครับที่เกือบจะทำให้คนทั้งเมืองหันมาเล่นงานปีเตอร์แล้ว แต่ก็ยังดีนะครับที่โลอิสนั้นได้เข้ามาห้ามทุกคนเอาไว้ได้ทัน ตัดมาในตอนดึกของคืนเดียวกันนั่นเองครับปีเตอร์ก็ได้พูดกับโลอิสไปว่า เขาไม่น่าปล่อยให้ลูกมารับผิดแทนเลยโลอิสเธอพูดถูกทุกอย่างที่บอกว่าการติดทีวีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะอย่างนั้นนับจากนี้ไปนะครับเขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และจะมีเวลาให้กับครอบครัว และจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่
Gorgeous day. Isn't it a gorgeous day, Mister Sun?
ซึ่งมันก็ทำให้ในเช้าวันต่อมาครับปีเตอร์ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปจริงๆ เขาได้เริ่มทำการพาลูกออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านร่วมกันมากมาย จะเรียกได้ว่าชีวิตที่มันเรียบง่ายแบบนี้ครับมันก็ดีเหมือนกัน แต่พอได้ทำกิจกรรมต่างๆเยอะขึ้นเกินไปนะครับทุกๆคนก็ต่างบ่นเหนื่อยกันใหญ่ แต่พวกเขาก็ยังไม่ใช่ว่าจะเลิกทำกิจกรรมพวกนี้ไปเลยทีเดียวครับ แต่ในจังหวะที่กำลังจะเดินออกไปจากบ้านนั้นนะครับทีวีดันเปิดติด และใช่ครับทางครอบครัวก็ดันกลับมาอู้กันอีกเช่นเคย แต่ทางปีเตอร์ที่ตอนนี้นะครับกำลังใช้ชีวิตแบบใหม่แบบไม่ติดจอก็ได้มาชวนคนในครอบครัวออกไปทำกิจกรรมกันอีกแล้ว และใช่ครับต่อให้จะเป็นรายการโปรดของเขานะครับแต่ตอนนี้เจ้าตัวปีเตอร์นั้นก็ไม่ได้มีความคิดที่อยากจะกลับไปดูทีวีอีกเลยครับส่วนทางด้านของหนูน้อยสตูวี่ตอนนี้ก็พร้อมทุกอย่างแล้ว ที่จะใช้สิ่งประดิษฐ์ที่เขาสร้างขึ้นอย่างเจ้าเครื่องควบคุมสภาพอากาศ พอสตูวี่กดใช้งานมันครับฝนก็ได้ตกลงมาทันทีทำให้ในตอนนั้นนะครับตัวของปีเตอร์กับบิลนะครับที่กำลังอยู่ในช่วงห่างจอโดนรถที่เมคขับมากับโลอิสนะครับชนเข้าให้เพราะอย่างนั้นแซนเนอร์เพื่อนใหม่ของปีเตอร์จึงได้ตาย ส่วนทางด้านของปีเตอร์นะครับก็ได้เข้าโรงพยาบาลตอนที่อยู่โรงพยาบาลครับตัวของโลอิสเองก็ได้ขอกับปีเตอร์ให้กลับมาเป็นปีเตอร์คนเดิมได้ไหมคนที่ขี้เกียจตัวเป็นขนและนั่งจ่ออยู่ที่หน้าจอทีวี แต่ปีเตอร์เองนะครับก็ยังคงยืนยันเสียงแข็งว่าตัวเขานั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ใช่คนเดิมที่จะกลับไปใช้ชีวิตแบบนั้นอีกต่อไป แต่พอจังหวะที่ทุกคนออกไปหมดครับคุณพยาบาลก็ดันเปิดทีวีทิ้งเอาไว้ครับทำให้ปีเตอร์ที่เลี่ยงทีวีมาโดยตลอด ไม่สามารถหลบสายตาออกจากเจ้ากล่องสี่เหลี่ยมนี้ได้และใช่ครับปีเตอร์ก็ได้กลับมาเป็นเขาคนเดิมอีกแล้วในตอนนี้ ครอบครัวสุขสันต์ก็ได้กลับมานั่งล้อมกันอยู่ตรงหน้าจอทีวี พร้อมกับโซฟานุ่มๆอะไรจะสุขใจไปมากกว่านี้อีกแล้วอ้อแล้วก็เมกเองนะครับเธอก็สามารถสอบใบขับขี่ผ่านเรียบร้อยแล้วครับและครอบครัวกริฟฟินก็อยู่กันอย่างมีความสุขพร้อมกับบทเรียนอันล้ำค่าที่ได้รับในตอนนี้
It's not what you do that defines the quality of your life, it's who you do it with and your family.
It's on.